สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจิ๊บอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จิ๊บจะมาแชร์สูตรสมูทตี้มัลเบอรี่ค่ะ เป็นสูตรที่ทำง่ายๆนะคะ เป็นเมนูที่จิ๊บมีขายที่ร้านด้วยนะคะ วิธีทำไม่ยากค่ะ เราไปเริ่มเลยนะคะ จิ๊บใช้มัลเบอรี่แช่แข็งค่ะ 80 กรัม แล้วก็บวกสตรอเบอรี่ไปตัดรสอีก 20 กรัมนะคะ รวมเป็น 100 กรัม คือเข้มข้นมากๆค่ะ ต่อไปใส่ไซรัป mixed berry 30 ml ค่ะ น้ำเชื่อม 20-30 ml นะคะ ลูกค้าไม่สั่งหวานจิ๊บเลยใส่ 20 ml ค่ะ แล้วน้ำอุ่น 75 ml ค่ะ ต่อไปนะคะ ใส่น้ำแข็งลงไปในเครื่องปั่นเลยค่ะ จิ๊บใช้หลอดเล็ก 1 แก้วกับอีกนิดหน่อยนะคะ ทีนี้ปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ สมูทตี้ก็จะปั่นยากกว่าน้ำปั่นทั่วไปหน่อยนะคะ ก็จะใช้เวลาปั่นนานกว่าน้ำทั่วไปนะคะ พอปั่นเสร็จแล้วก็นำมาใส่แก้ว 20 ออนซ์ได้เลยค่ะ ปกติจิ๊บจะใส่เกลือกับผงปั่นสมูทตี้ด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้ลูกค้าเขาไม่ใส่เกลือกับผงปั่นค่ะ จิ๊บเลยปั่นให้แค่นี้นะคะ ปิดฝาให้เรียบร้อยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สูตรนี้คืออร่อยนะคะ เราจะได้กลิ่นหอมของมัลเบอรี่ชัดเลยค่ะ แล้วก็มีความเข้มข้นมากๆเลยค่ะ ยังไงเพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ สูตรนี้อร่อยมากๆค่ะ